สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม 2567 นะครับผม พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาพระบวชใหม่นะครับ เดินทางมาหาหลวงพี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ พระอาจารย์นะครับ กับหลวงพี่ก็ได้ก่อนะครับผม ก็ได้ให้ช่างนะครับมาทำรั้วกำแพงวัดเนาะพี่น้องเนาะ สาธุบุญนำเด้อท่านผู้ชม เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เอานะครับ บ่รู้หลวงพี่เพิ่นอยู่พุ้นหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งเข้าไปหาหลวงพี่นำกันนะครับ อันนี้นี่ครับ เพิ่นก็ได้สร้างรั้วนะครับ สร้างกำแพงนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่จะตั้งเป็นวัดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่นำกันครับผม สาธุบุญนะครับ กับแม่ตุ๊พร้อมครอบครัวนะครับ มาจาก กทม. ครับ มื้อวานนะครับ แม่เพิ่นก็ได้มาถวายผ้าป่ากองน้อยๆนะพี่น้อง เพื่อจะได้นำดินมาถมเพิ่นว่านะครับ ถมดินด้านหน้านี่แหละครับผม นะครับ สาธุบุญกับแม่เพิ่นเด้อนะครับ ยอด 16,680 นะครับ สาธุบุญกับแม่ตุ๊จาก กทม. นะครับท่านผู้ชม มื้อวานบ่าวเฒ่าก็ได้พาแม่เพิ่นนะครับ มาทำบุญนะครับผม มื้อนี้นะครับผม จะให้หลวงพี่สรุปนะครับ ชุดสรุปครับผม งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ โอ้ ทางนี้เป็นหยังเนาะบาดนี่พี่น้อง <laughs> เพิ่นเฮ็ดดินใหม่บ่ บ่าวเฒ่าย่างอ้อมไปทางพุ้นท่านผู้ชมนะครับ ย่างหาหลวงพี่นะครับ หลวงพี่ก็ย่างมาทางพี้แล้วนะครับผม กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
กับบ่าวเฒ่าก็ย่างอ้อมไปทางพุ้นพี่น้องนะครับ ถ่ายเอฟซีเบิ่ง
แม่น
ก่อกำแพง
แม่น
ก่อกำแพงวัดเลยพี่น้อง
ก่อขึ้นแล้ว
หลวงพี่ก็ย่างมาทางพี้นะครับ เอาสาธุบุญนะครับ เอฟซีนะครับผม อันนี้เอฟซีเพิ่นฝากมาทำบุญนำ เอฟซีเพิ่นฝากมาทำบุญนำครับ
สาธุ
เอฟซีคุณแม่เจ๊แดงเพิ่นนะครับผม สาธุบุญนะครับท่านผู้ชม
สาธุบุญเด้อ
ครับผม <coughs> เอานะครับ โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้ว
ชุดสรุปนะครับหลวงพี่เนาะ
วัดใจเลยงวดนี้
<laughs>
เข้าก็เข้า บ่เข้าก็บ่จักแนวเว้าแล้ว
มื้อวานพี่น้อง มื้อวานบ่าวเฒ่ากะพานะครับ คุณแม่ตุ๊พร้อมครอบครัวนะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็เดินสายทำบุญนะครับผม เดินสายทำบุญหลายที่หลายหม่องนะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็อยากมานะครับ เฮ็ด ผ้าป่ากองน้อย
กองน้อยกับสมกองน้อยอยู่ดอก
ครับ
ได้เฮ็ดบุญหลายนั่นอยู่
พร้อมถวายต้นเทียนนะครับ หลวงพี่มื้อวาน
ได้รับ
นะครับผม กสาธุบุญนำแม่ตุ
สาธุบุญเด้อ
นะครับผม
เด้อ กำอยากร่วมทำบุญกับฮะงวดนี้
นะครับ แม่เพิ่นว่าพ่อได้เป็นก็ยอด 16,680
แม่น
นะครับ ก็ถือว่าพอสมควรอยู่พี่น้อง
งามอยู่ตัว
กับพาแม่เพิ่นยังเดินไปดูนะครับ ตรงที่เพิ่นจะตั้งวัดนะครับ กับพาแม่เพิ่นไปเดินดู แม่เพิ่นว่าอยากจะซอยเป็นค่าถมดินนะครับท่านผู้ชม เอาสาธุบุญนำ ใกล้เข้ามาเลยเด้อครับหลวงพี่
อ๋อ ใกล้เข้ามาแล้วก็มีให้อยู่ดอก
สรุปแล้วแม่นบ่ครับ
สรุปเลยวันนี้
สรุปแล้ว อ้าว ชุดสรุปเด้อพี่น้องเด้อ
วัดใจ
เข้ามาหลายงวดนะครับ งวดที่ผ่านมา
หลุด
หลุดพี่น้อง หลุดคือหลุดนะครับ มีงวดเข้างวดหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มักกะจังหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ บ่มักกะเบิ่งซื่อๆ นะครับหลวงพี่
เบิ่งเอา เบิ่งเอา
ชุดสรุป
สรุปแล้ว
ชุดสรุปแล้ว เดี๋ยวครับผม
มันลายตา
มันลายตาป่ะ เดี๋ยวเอาทางนี้ให้เพิ่นนะครับท่านผู้ชม สรุปมันสิได้บ่ เอา นี่ ได้อยู่หลวงพี่นะครับ ชุดสรุป เดี๋ยวท่านผู้ชมเด้อ เอาเท่าปรับให้ตรงๆ ให้ เอา มีกัน 75 พร้อมบ่ครับ
ดี
ตัวเน้น มีตัวเน้น
คือตอนนั้น
ค่ะ อย่ามันมานำกัน
อ๋อ ยันมานำกัน
แม่น เพราะว่าตอนนั้นบ่เห็นบอกมันมา 98 89 วันนี้ก็เลยกัน กันอย่ามัน
ครับ
โค้งหากัน จับหากัน
ชุดสรุป
บ่เอาก็บ่เป็นหยัง อันนี้ก็ดีครับ
ค่ะ
ครับ ก็มีเพิ่มแค่ 75 นะครับเนาะ
อยู่ในนี้ละ 75 ก็ดีนะ
ล่างนี่มีเพิ่ม 75 นะครับ ชุดบนก็ยังเหมือนเดิม
นี่
มีมาเพิ่มคือ 01
มี 09
เอาก็ชุดเดียวกันแหละ
09 96 01 อ๋อ
ชุดเดียวนี่แหละนี่
ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สามตัว
จับคู่ให้พร้อม
091 อันนี้ 096 ก็ยังเป็นตัวรองอยู่บ่หลวงพี่
ยังเป็นตัวรองอยู่คือเก่า
ยังเป็นตัวรองอยู่
มันออกบ่ได้ดอกตัวนี้ เอาออกบ่ได้
ครับ
มันเป็นเลขสวยอยู่
แต่ว่าสรุปให้นี่คือ 091
แม่น
ครับผม
วัดใจ วัด สุดวัดใจละ
<laughs> ตัวเน้นๆ นี่คือ 091 ป่ะครับ
แม่น
นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะมีนี่ให้นะครับ มีไอ้ 01 นี่ก็ตัดมาจาก 091
แม่น
09 ก็ตัดมาจาก 091
แม่น เอาเป็นนั่นโลด
96 นี่ก็ตัดออกมาจาก 096
แม่น
โอ้ ท่านผู้ชม
ก็สองชุดคือเก่า
ก็มี 91 ก็จะมี 09 นะครับนะ 09
สั่นตัดออกมาสุดเดียวหั่นละ ย่านผู้บ่จัก
ครับ
บ่จักเนี่ยตัด
09 กับ 01
ตรงๆ เลย บ่ต้องกลับเลยก็ได้เลย
09 กับ 01
โค้งสุดท้ายมันสิเป็น 01 บ่
แต่ว่าจังซั่นค่ะหลวงพี่
เอ้า
แกอยู่ในตัวเก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ตัวเก่านะ
ครับ แต่ว่ามีตัดออกมาเพิ่มนะหลวงพี่เนาะ
แม่น
นี่ครับ
แค่
หลักร้อย หลักร้อย 0 กับ 4
แล้วแต่ที่สิมัก 4 หรือ
ครับ
0 หลักร้อยก็เลย
ชุดวัดใจ <laughs> สรุปให้ 091 นะครับ 091 เน้นเลยป่ะครับ ชุดนี้
นี่แหละเนี่ย
โอ้ 09 91 งามเด้อพี่
ย่านแต่มันสิลงขึ้น ลงล่างขึ้นบนนี่
ให้กันบน
แม่น
ติดบนติดล่างไว้
แม่น
ท่านผู้ชม
ติดบนติดล่างไว้
91 มีตัวใดแน่ให้ติดครับหลวงพี่
ติดบ่
นี่บ่ 91 นี่บ่
มีแต่ 91 นี่แหละเพราะ
ครับ
09 นี่มันสิมันอยู่แล้วครับ มันมาบน
09 นี่ก็ตัดออกจาก 091
แม่น สามสุดเดียว
กัน 96 นี่ก็ตัดออกจาก 096
แม่น
พี่น้องเห็นชัดบ่ เดี๋ยวบ่าวเฒ่า
หรือสิจับเป็นสามสุด คืออันนี้ก็ได้นี่ทุนหน่อย
เขียน เอา
ไปทุนหน่อย
ท่านผู้ชมนี่ สรุปแล้วนะพี่น้องเนาะ ชุดสรุปแล้ว นี่บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้
มันสิมา 609 กับบ่
นี่ จัก ท่านผู้ชม
สองชุดนี้แหละ
วิ่งบนวิ่ง 9 หลักร้อยเด่น 0 รอง 4 นะครับผม 091 ตัววง 096 ตัวรอง เน้นคักๆ 91 พี่น้อง หลวงพี่ก็มีตัดเพิ่มคือ 09 กับ 01 ให้ 96 ก็อยู่ในชุดแรกอยู่แล้วนะครับ
นี่ละ
ล่างนะครับ วิ่งเด่น 7 รอง 5 70 นะครับ
กับ 50 นี่เด้อ เอาขึ้นบนนำแน่ 50
50 นี่บ่ค่ะ
แม่น
กันบนไว้
กันบนด้วย
กันบนไว้
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม 70 50
แม่น
มีกันก็คือ 75
แม่น
75 มาอีกคู่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ ตัวกัน อันนี้แคปหน้าจอท่านผู้ชม
ใช่
แคปหน้าจอนี่ครับ ชุดโค้งสุดท้าย สรุปโค้งสุดท้าย
50 กับ 91 เนี่ยไปทางล่างทางบนนำแน่
50 กับ 91 ติดบนติดล่างไว้พี่น้อง
ติดบนติดล่าง สองคู่นี่
50 กับ 91 กลับตัวป่ะครับหลวงพี่
จังว่าบ่กลับก็ได้นี่ 50
50 บ่กลับก็ได้ตรงๆ
ถ้ามาก็มา 50 เลย
แต่ว่าถ้าล่างนี่เน้น 70 เล่นป่ะครับผม
แม่น
นี่ ล่างเน้น 70 เลย นะครับ อุ้ย อากาศร้อนพี่น้อง
ฮ้อนนะดิ
ฮ้อนนะครับมื้อนี้นะ ฝนจะตกบ่ท่านผู้ชม
ตกแล้ว ข่าวว่าวันที่ 14 นี่มาตอนเย็นบ่
อันนี้ชุดหลักร้อย อันนี้แคปเอาผู้ใด
แล้วแต่ FC สิมัก
อันนี้ผู้ใดมัก เห็นไหมครับ 90 91 ก็อยู่ในชุดของหลวงพี่นั่นแหละครับผม อันนี้ชุด 110 บนหน่วยบน แคปหน้าจอ บ่าวเฒ่าสรุปให้นำนะครับ
ชอบกะจัด ขัดกะผ่านตัว
เออ
มันหลายสุดหลาย
เอานะครับ อันนี้นะครับผม ชุด 16 คู่นะครับ เน้นบนกันล่าง ชุด 16 คู่เน้นบนกันล่างนะครับ สรุปให้นำ เห็นไหมครับ ก็จะมี 91 กับ 07 91 19 นี่ครับผม ตรง แต่ว่าไปวง ชุดนี้คือวง 96 หลวงพี่
นี่เลย
แต่ว่า 96 ก็
ชอบเนาะ
96 ก็อยู่ในชุดนี่ครับ
FC ชอบตัวใดก็เอา 91 กับ 69 นี่
ครับผม
เอาตัวใดก็ได้ตัว
แต่ว่าชุด 16 คู่บน เน้นบนกันล่างก็จะมีเน้นครับ มีหลัก 5 หลัก 9 หลัก 1 หลัก 0 พี่น้อง หลัก 5 เน้นที่ 52 54 หลัก 9 เน้นที่ 96 รอง 91 นะครับ หลัก 1 เน้นที่ 18 หลัก 0 วงกลมให้ที่ 07 นี่ครับ ตรงกันกับ 70 ล่างนะครับท่านผู้ชม
แต่มา 07 นี่ระวังให้ดีเด้อ 70
นะครับผม
ว่านั่นเติบอยู่ได้นี่
สรุปให้แล้วนะครับ อันนี้ชุดสรุปพี่น้อง นี่
เข้างวดนี้ ได้ก็เข้า
พี่น้อง
นี่บ่
อย่าลืมนะครับ สามตัวแตกมาแล้วสองงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดก็คือหลุดหมดเลยพี่น้อง
หลุดหมดแล้วแม่งสิเข้าตรงๆนะ ระวังระวัง
นะครับ ชุดบนก็จะมีสี่คู่นะครับ มี 91 09 01 และก็ 96 นะครับ 91 09 01 แล้วก็ 96 นะครับ หลวงพี่สรุปให้วงกลมให้ที่ 091 นะครับ แล้วก็ 91 อันนี้ชุดสรุป โค้งสุดท้ายสรุปให้แล้วนะครับ ล่าง 70 เม็ดเดียวนะครับ ตัวรองคือ 50 ตัวกันคือ 75 นะครับผม หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อ ยังทัน
บ่ทันดอก
ยังทันอยู่ครับผม เพื่อมีนะครับ
ต้องมีหลงเหลือเนาะ
<laughs> เอานะครับท่านผู้ชม หลวงพี่ก็สรุปให้แล้วนะครับ
เลขนอกสายตางวดนี้
แต่ว่าก็มาแฮงอยู่ดิ
มาโค้งสุดท้าย แต่ว่าอีก 2-3 มื้อนี่เบิ่งเอากัน
นะครับท่านผู้ชม เอานะครับพี่น้อง สาธุบุญนะครับผม ให้ทุกท่านได้โชคดีนะครับหลวงพี่
แม่น โชค โชคเด้องวดนี้
สาธุค่ะหลวงพี่
สิได้ ซอยกันเฮ็ดกันสร้างตัว
จ้ะ
ปู่เพิ่นก็สิยู้เขาให้นะ
นะครับเนาะ กำแพงก็สร้างด้านหน้าบ่ครับผม
สร้างแล้ว
สร้างด้านหน้า เอาด้านข้างคุณบ่สร้างบ่ครับผม
สร้างลงไปหั่นแหละ มันบ่มีทันได้มีทุนนี่แหละ หม่องทุน <laughs> มันก็ได้มาส่ำใดก็ไปเฮ็ดแนวนี้แหละ
เอานะครับผม สาธุบุญกับแม่ตุพร้อมครอบครัวนะครับ ที่เดินทางมาเมื่อวานพี่น้องนะครับผม นะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวยได้อแม่เด้อ เอาสาธุบุญกับเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ พ้อกันคลิปหน้าให้โชคให้หมานนะครับ
ให้ร่ำให้รวยหมดเด้อ เอฟซีเด้อ งวดนี้
ครับ สาธุ
สาธุ
ตกมาแล้วก็เลย
ครับ กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่พี่น้อง ให้ได้โชคให้หมานนะครับ สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ขอให้ได้โชค